สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ราศีตุลราศีกุมและราศีมิถุน ครึ่งเดือนแรกนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะของเดือนธันวาคม ครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนะคะ หมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตนะคะ เปิดไพ่ให้ชาวธาตุลมไว้แล้ว 10 ใบเรียบร้อยนะคะ เราจะบอกถึงสถานการณ์ อารมณ์ความคิดความรู้สึกของตัวคุณนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงคนที่คุณมีความรู้สึกนึกถึงปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ เราจะพูดถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น อาจจะมี 1 เคส 2 เคส 3 เคสนะ หมอจะพยายามอ่านไพ่สโคปนะให้การแปลหรือการแนะนำว่าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นว่าแนวโน้มมันจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่อย่าลืมนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ผู้หนึ่งผู้ใด บางครั้งสถานการณ์ให้เราดูเหตุปัจจัยความเป็นไปได้ในตัวเรากับสิ่งที่กำลังจะเกิดหรือไพ่กำลังจะบอกนะคะว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไหมนะคะให้เราระวัง หรือถ้าไพ่มันขึ้นเตือนนะคะเราก็จะบอกนะคะมีคนเข้ามาแบบ ลับๆล่อๆคนมีเจ้าของคนที่ไม่เปิดเผย คนเก่าจะกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะบอกหมดนะคะเป็นการเตือนหรือแนะนำสถานการณ์เนี่ยมันหมายถึงว่าอาจจะเป็นความคิดของเราหรือเหตุการณ์จริงที่จะเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุลมคุณนะคะ ไปถูกใจใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะคะมีชื่อเสียงบนโซเชียลออนไลน์ก็ได้อินฟลูเอนเซอร์อะไรแบบนี้นะคะ หน้าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา คุณไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือคนที่มีบุคลิกความมั่นใจในตัวเอง นะคะสถานการณ์ที่จะเชื่อมโยงอาจเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย บางคนนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นชาวต่างชาติ สามารถเป็นได้ทั้งผู้ชายเก่ง ผู้หญิงเก่ง LGBTQ ที่เก่งนะคะคือคนนี้ เป็นคนที่คุณถูกใจถูกสเปคนะคะเราจะไม่ได้บอกว่าสวยหล่ออะไรประมาณไหนนะคะเพราะแต่ละคนคำว่าถูกใจถูกสเปคอาจจะหมายถึง คนนี้ดูชาญฉลาดดูคล่องแคล่วว่องไวเขาฉลาดใช้คำพูดนะคะเขามีวาทศิลป์โวหารในการใช้คำพูดในการจัด ในการควบคุม control ชีวิตของเขาจนเขาประสบความสำเร็จเรารู้สึกทึ่งในคนคนนี้คุณได้รู้จักได้ทำความรู้จักกับคนคนนี้นะคะด้วยงานด้วยการเดินทางนะคะคุณรู้สึกเหมือนเป็นมีเราเจอไอดอลนะคะเราปลื้มคนนี้เราชอบคนนี้นะแต่พลังงานมันสามารถสลับมาเป็นตัวคุณได้นะชาวธาตุลมหมายถึงว่ามีคนที่มา connection กับเราแอบชอบเราสนใจเรา แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาชอบเราฝ่ายเดียวนะเราก็ต้องสนใจเขาด้วยนะคะเพราะพลังงานมันหมายถึงว่าคนเนี้ยสนใจเราและเราก็สนใจเขาด้วยนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะมีเสน่ห์มากๆเลย กำลังทำความรู้จัก นะคะกำลังทำความรู้จัก เริ่มทำความรู้จักนะคะนึกออกไหมมันเป็นความรู้สึกที่ดีๆแต่เรายังไม่ได้บอกนะคะว่าเขามีคนของเขาไหมหรือไม่มีเพราะอันนี้เรายังไม่สามารถ confirm ได้เพราะแต่ละคนมันอาจจะเจอคนโสดก็ได้หรือคนมีเจ้าของก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาของเรานะคะตอนนี้ดาวเสาร์ดาวราหูนะคะกำลังทำมุมอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะพูดไปมันก็จะยิ่งนะคะ เราไปลง detail ตอนที่ดูดวงส่วนตัวดีกว่าแต่อันนี้คือเราจะบอกว่า เรารู้สึกว่าคนนี้เก่งประสบความสำเร็จนะบางทีเราอาจจะไปรู้จักใครบางคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีใครแนะนำให้ได้ connection ที่ใหม่ๆนะคะ ที่สามารถนะคะจะนำเขาเรียกว่าอะไรอะ connection หรือสายสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตนะอันนี้คือมันเป็นการที่ทำความรู้จัก นะทำความรู้จัก ง่ายๆแหละโอ้คนนี้ดูดีจังเลยไม่รู้ว่ามีแฟนหรือยังนะคะเพิ่งรู้จักเพิ่งจะคุยเพิ่งจะดีลงานกันเอ๊แต่นะ แล้วก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งคือ นะอันนี้คือเจอเรื่องงานนะสองคนคนนี้เราเจอทางออนไลน์ คุยกับคนนี้มานานและเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้ มันจะมาหาเราจริงไหม นะคะมันจริงแค่ไหนเป็นความรักจริงไหมอันนี้คือชาวต่างชาติที่ชัดเจนนะคะมันบอกว่าสิ่งนั้นชาวต่างชาตินะคะ เขาบอกว่าบางคนนะคะชาวต่างชาติคนนี้นะคะเราก็รู้สึกเหมือนว่าไม่ไว้ใจกลัวหรือว่าระแวงแบบนี้นะคะ แต่ให้รู้ไว้ความสัมพันธ์นี้ถ้าสมมุติว่าคนนี้มาเจอคุณ มันจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะไม่ถูกใจคนคนนี้ก็ได้ด้วยปฏิกิริยาในการกระทำของเขาอะไรบางอย่างถ้าเขามาเจอเรานะ เพราะพลังงานไพ่มันขึ้น10ดาบแล้วก็5ดาบแล้วก็10ดาบ นะคะคือเรารู้สึกเหมือนเอ๊ะไม่ชอบไม่พอใจอะไรบางอย่างนะคะไม่อยากไปต่อหรือปฏิกิริยาหรือบุคลิกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์มันเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกใจฟูหรือรู้สึกรักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เรายังไม่เห็นตัวจริงถูกไหมคะพอเราเจอตัวจริงแล้ว เรารู้สึกเหมือน ยังไม่ใช่อ่ะนะคะ feeling ไม่เหมือนเลยอ่ะเหมือนคนละคนเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลยทำให้เราอ่ะไม่ได้อยากไปต่อ นะสถานการณ์มันว่าอย่างนั้นไม่ได้อยากไปต่อในความสัมพันธ์ เราบางคนก็อาจจะพยายามแบบบล็อกหรือปิดกั้นหรือพยายามหลบหลีกมา จากคนคนนั้นนะคล้ายๆคล้ายๆสิ่งนี้พลังงานสามารถสลับได้นะคะนะเรื่องที่เล่าไปนะจ๊ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ คนที่เคยรู้จัก คนที่เราสนใจ นะเราเคยสนใจคนคนหนึ่งเราเคยไปร่วมงานกับเขาชั่วครั้งชั่วคราวบางระยะเวลาหนึ่ง แต่เราอะนะคะ ไม่ชอบเพราะว่าคนคนนี้ รู้สึกเหมือนมีจุดยืนที่ ผู้คนต้องการเขามากจนเกินไปนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ อยู่ในตำแหน่งตรงนั้นในหน่วยงานนั้นหรือรูปร่างหน้าตาของเขาอะไรก็ได้หรือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วคิดว่าฉันมีตำแหน่งตรงนี้ฉันเป็นเจ้าของตรงนี้เธอมาตรงนี้เธอต้องเชื่อฟังฉัน เขาชอบควบคุม control นะคะเอาแต่ใจตัวเองหรือเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลก็ได้แล้วก็ชอบมีนิสัยแบบเด็กๆบางทีเขาอาจจะมีวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่ในเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่อีโก้ของเขาทำให้เขาเอาแต่ใจตัวเอง เวลาที่ติดต่อสื่อสารหรือคุยกับคุณหรือดีลกับคุณที่จะเหมือนรู้สึกดีด้วยแต่เขาชอบมีนิสัยแบบเด็กเอาแต่ใจตัวเองอ่ะไม่ฟังความคิดเห็นของคุณนะคะนึกออกไหมคุณก็เลยรู้สึกเหมือน เบื่อหน่ายอ่ะอยากหนีหนีหนีดีกว่าคนนี้ไม่ชอบ คือแบบเบื่อนิสัยเด็กของเขาอ่ะนะคะ คือบางคนใช่ไหมคะเราดูแบบเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีอะไรดีทุกอย่างนะแต่เวลามาอยู่ในอารมณ์ความรักความสัมพันธ์อะแม่งง้องแงงอะเอาแต่ใจตัวเองเข้าใจไหมคะอยากให้เราเอาใจเขาอะเหมือนเป็นเด็กอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมีความขัดแย้ง นะคะ คือภาพลักษณ์กับเวลาที่เราไปคบลึกๆอ่ะมันคนละอย่างเลยอ่ะนะคะคุณรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วบางครั้งอ่ะเขาใช้คำพูดนะคำพูดบางคำพูดนะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนจิกกัดคุณตลอดเลยอะทำไมอะนะคะจะบอกว่าปากร้ายก็น่าจะได้ก็น่าจะใช่นะปากร้ายอะไรประมาณนี้นะเหมือน มีความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงจะบอกว่าอีโก้สูงน่าจะใช่บางทีเราไม่ชอบที่แบบจะให้ใครอะมาควบคุม control ดูเหมือนเป็นเจ้านายเราเลยอะทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ใช่ boss เรานะ เราจะคุยสานสัมพันธ์เป็นแฟน เป็นสามีในอนาคตหรือเป็นภรรยาอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ให้มันมาเป็นเจ้าชีวิตเรานะคะถูกไหมคะเพราะ Emperor เนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วมี The Sun แล้วก็มีThe Magician เนี่ยเขาใช้คำพูดเก่งนะคะที่จะการควบคุม control หรืออะไรใดๆก็ตามแต่ บางทีอาจจะหมายถึงว่า เขาชอบใช้คำพูดว่าเราอ่ะแม่งเป็นคนผิดตลอดหรือเปล่านะคะให้เราดูสถานการณ์นะ แล้วก็มันมีอีกพลังงานหนึ่งก็คือชาวต่างชาติที่เรากำลังจะเจอบางทีเรากับเขาอาจจะพูดกันไม่เข้าใจในการติดต่อสื่อสารก็อาจจะเป็นไปได้นะแบบ อุ๊ย ฉันก็ว่าฉันก็เก่งอังกฤษในระดับหนึ่งนะแต่คนนี้สึกไม่พูดภาษาอังกฤษอะสิสึกพูดภาษาเยอรมันอะไรแบบเนี้ยนะนึกออกไหมพูดภาษาสวีดิชอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่พูดภาษาอังกฤษอีกโอ้โห จะสื่อสารกันอะคล้ายๆนะคะคล้ายๆแบบเนี้ย เราเลยรู้สึกเหมือนแบบ อุ้ยจะไปต่อดีหรือพอแค่นี้ดีวันนี้มันยากเหลือเกินในความสัมพันธ์อะแต่ถามว่าถ้าเจอกันเขาถูกใจเราไหมเขาก็ถูกใจเราเราก็ถูกใจเขานะ มันเป็นสถานการณ์ที่หมอเห็นคล้ายๆแบบนี้ แล้วก็ คุณอาจจะได้รับข่าวดี นะถ้า10ใบเนี้ยถ้าเทียบเกี่ยวกับคุณนะ1คุณจะได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว อาจจะเป็นข่าวดีของบริษัทนะคะถ้าคุณทำงานในรูปแบบบริษัทนะ เอาง่ายๆแหละ คุณก็เป็นเต็งหนึ่งในนั้นที่เป็นคนที่เก่งประสบความสำเร็จ อาจจะมีการได้ข่าวได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ในบริษัทนั้นนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จนะคุณก็อาจจะมีโดดเด่นได้ตำแหน่งอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะคะเป็นข่าวดี คล้ายๆนะคะแต่ถ้าใครที่เป็นแบบ ระดับแบบ ผู้ปฏิบัติการนะคะระดับผู้ปฏิบัติการเราก็อาจจะได้รับข่าวว่าเราจะมีบอสใหม่มาอะไรแบบนี้คล้ายๆประหนึ่งว่านะมีบอสมาอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยข่าวดีนะข่าวดีที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันมีความรู้สึกเหมือนว่า สถานการณ์ที่เราอะนะคะ กำลังจะได้รับข่าวดีจากลูกของเราก็ได้ ถ้าสมมติเรามีลูกนะเรามีลูกติดหรือเรามีลูกอะไรแบบนี้นะคนที่มาฟังคลิปนี้นะบางทีอ่ะก็อาจจะนำความภาคภูมิใจมาให้ตัวเรา เกียรติยศชื่อเสียงนะมาให้ครอบครัววงตระกูลอะไรแบบนี้นะคะในลักษณะที่ความภูมิใจนะความภูมิใจของลูกหลานเราอะไรเงี้ยในตระกูลเราอะไรอย่างนี้ว่า คนนี้เก่งนะคะได้รางวัลอันนี้อันนั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ ใช้ได้นะคะไม่ธรรมดาอะไรแบบนี้นะลูกของเราอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะจะมีการเดินทางเกิดขึ้น นะคะมีการเดินทางเกิดขึ้นบางคนนะคะอาจจะนัดเจอใครบางคนหรือเดินทางไปสถานที่ที่มันมีแสงแดดเยอะๆก็อาจน่าจะเป็นชายทะเลอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน นะ หมอมองเห็นถึง เขาบอกว่า ช่วงนี้นะคะถ้าใครรู้สึกเหมือนเหนื่อยไม่มีแรง นะหรือว่ามันเป็นสถานการณ์ของเหมือนคล้ายๆแบบออฟฟิศซินโดรมปวดหลังคอบ่าไหล่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เราอะลุกออกไปนอกออฟฟิศหรือนอกอาคารที่ไปเจอแสงแดดนะคะเดินลงไปเดินลงบันไดไปเจอแสงแดดหรืออะไรแบบเนี้ยนะมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะออกไปเจอแสงแดดเดินออกไปลุกออกไปจากโต๊ะไม่ต้องนั่งทำงานนานจนเกินไปหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะหมอว่าทั้ง Magician ทั้ง The Sun แล้วก็ Emperor แล้วก็6ไม้เท้าด้วยแสดงว่า ชีวิตประสบความสำเร็จหรือถ้าใครกำลังรู้สึกเหมือนว่า ดวงชะตามันแบบ สิ้นสุดแหละสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะมันจบบางสิ่งบางอย่างหรือเรายอมรับยอมแพ้ในบางอย่างแหละทีนี้จากเนี้ยดวงมันกำลังจะเปิดดวงมันกำลังจะขยับนะคุณกำลังจะได้รับข่าวดี โอกาสใหม่นะอาจจะเป็นการนึกคิดอะไรบางอย่างลู่ทางใหม่หนทางใหม่หรืออะไรก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์ใหม่นะคะหมอกำลังมองเห็นถึงความสัมพันธ์ใหม่นะโอกาสใหม่ได้พูดคุยหรือความรักใหม่เราไปเจอคนใหม่อะไรประมาณนี้ได้หมด อันนี้รวมด้วยกับคนที่เราอ่ะอาจจะไปรู้สึกดีด้วยแต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนเรายังไม่ได้บอกว่าชอบเขาเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าชอบเราหมายถึงคนที่แอบแอบเล็งๆกันไว้ก็ได้ด้วยนะคะหมายถึงว่าเขาจะมาสารภาพรักเราอะไรแบบนี้ ถ้ามันเป็นพื้นดวงดีนะดาวศุกร์กำลังเดินแล้วพื้นดวงดาวศุกร์เราแม่งไม่เสียไม่ไปชนดาวเสาร์ไม่ไปชนดาวราหูดาวมฤตยูว่าวอะไรพวกนั้นน่ะนะคะไม่ได้อยู่ในช่องเดียวกัน เราก็จะทำไมคะ รู้สึกว่าเฮ้ย เขาชอบเราเราก็ชอบเขามีโอกาสไอ้เริ่มต้นใหม่เนี่ยคือเราได้ความรักครั้งนั้นเราชนะใจคนนั้นเว้ยเราได้ความรักอ่ะ พอเราบอกว่าเราชอบเขาก็ชอบเราเหมือนกันเนี่ยแหละนะคะทำให้เราอ่ะใจฟูนะเขาเรียกว่าความภาคภูมิใจมันมาที่เรานะคะและคนนั้น ก็ยินดีก็อะไรอ่ะเขาเรียกว่าก็ภูมิใจที่มีเราเป็นแฟนนะคะเขาก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ย ไม่ชอบเราเพราะเราเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่นะคะเขาชอบเราเป็นเราเราก็ชอบเขาแบบเนี้ยนะมันทำให้มีการพูดคุยถึงตัวตนกันมากยิ่งขึ้นเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มเหมือนมีความสุขอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งดีนะคะหมอบอกเลยนะคะให้เราอะทิ้ง หรือหวาดกลัวอะไรบางอย่างอย่างเช่นถ้าเราคิดว่าเราอะ หมอแจนถ้าเกิดว่าคนที่ฟังคลิปนี้มีคำถามว่าหมอแจนถ้าเราชอบเขาเราจะบอกเขาดีไหม เราบอกได้นะคะ เราบอกได้นะแต่เราต้องยอมรับเงื่อนไขนั้นให้ได้ด้วยนะ เพราะบางทีเราก็เหมือนมีเซนส์นะว่าคนนั้นแม่งก็ชอบเราอะใช่หรือเปล่า เพราะ10ดาบกับ5ดาบเนี่ยมันเป็น50ต่อ50เลยนะว่าเรายอมรับได้ไหมไอ้5ดาบเนี่ยแม่งคือยอมรับนะว่า ถ้าบอกแล้วเขาไม่ได้ชอบเราเป็นเพื่อนกันได้แต่เราก็ยังเข้าใจได้ความแจ่มแจ้งไปนะแต่เราก็ยอมรับเพื่อจะเดินออกมานะ5ดาบเนี่ยคือการถอยหรือยอมแพ้ออกมาการยอมรับนะแบบเจ็บปวดแต่มันก็จบนะใช่หรือเปล่าก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นไงเราก็ไม่ต้องเฝ้ารอคนนี้นะแต่ถ้าคนนั้นชอบเราเหมือนกันนั่นแหละเห็นไหมได้เดอะซันเลยอะเราก็จะเริ่มมีแฟนมีความรักแหละทีเนี้ย เห็นไหมเราก็สามารถเอาชนะ การหลีกหนีหรือกลัวน่ะ เห็นไหมถ้า happy ending หมอก็ดีใจด้วย นะคะนึกออกไหมเรา ก็รู้สึกว่าอุ๊ยความรักเราเกิดแล้วเราก็เริ่มต้นความรักเราก็จะไม่เจ็บปวดเสียใจแหละทีนี้ เราก็รู้สึกอุ๊ยประสบความสำเร็จ นะคะมันคงมีประมาณแค่ถ้าดูจากเนื้อไพ่อีก 8 ใบอะนะ ที่มันเป็นเส้นเรื่องอะนะคะ ก็ประมาณ 80% น่าจะสมหวัง 20% นะคะก็คือเขาอาจจะ คิดกับเราแค่เพื่อนร่วมงานนะคะได้เป็นไปได้นะเพราะว่า10 ดาบมันอยู่ตรงนั้นก็คือโอเคเราเข้าใจแล้วถ้าเขาไม่ชอบเราก็เป็นเพื่อนเราก็ เข้าใจเรายอมรับนะคะยอมรับไม่ต้องขัดแย้งหรือไม่ต้องแบบเราไม่ต้องพยายามต่อหรือว่า ปกปิดความรู้สึกของเราแล้วซ่อนไว้หรืออะไรบางอย่างเราก็เข้าใจ แต่ถ้าใครมาแอบชอบเราเนี่ยเขาก็จะมาบอกนะคะบางทีชาวธาตุลมอาจจะได้รับแบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะแบบ The Sun อะหมายถึงว่าคนที่เราชอบเหมือนกันนะอยู่ดีๆก็ทำงานในความสัมพันธ์โทรหาเราขอเราเป็นแฟนบอกชอบเราอะนะคะนึกออกไหมเพราะ The Sun มันอาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยใจฟูขึ้นมาเลยอะโดยที่คนนั้นน่ะโอ้ เราหมายปองแต่เราเป็นคนที่มาวินสุดอะมาวินสุดเลยอะ ในบรรดาที่เราอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกตัวอื่นเยอะแยะมากมายแต่เราแม่งเข้าวินเฉยเลยเพราะ victory มันอยู่ที่เรา นะคะนึกออกไหม <laughs> เดี๋ยวนะอัศวินไม้ที่วิ่งออกไปนั่น <laughs> นะคะนะ หมอไม่รู้ว่ามันเป็นอัศวินไม้ที่เราวิ่งหนีใครบางคนออกไปหรือใครบางคนนะคะนะทำให้เราวิ่งหนีไม่แน่ใจนะคะต้องไปคิดเอาเองนะถ้าม้ามันเข้ามาใช่ไหมแปลว่า คนมันวิ่งเข้ามา มันอาจจะหมายถึงว่า เรานะสนใจใครบางคนที่มีเสน่ห์แล้วแอบไว้ก็จะได้รู้ความจริงครั้งนี้แหละนะเนี่ยเห็นไหม Emperor กับ The Sun นะเข้าใจนะใจฟู สมมุติเรายังไม่เจอใครบางคนก็ได้เจอกัน ถ้าใครยังไม่ได้เจอฝรั่งก็อาจจะเจอนะคะคล้ายๆแบบนี้นะ Emperor เนี่ย อาจจะหมายถึงว่า เราห้ามไปควบคุม ฝ่ายตรงข้ามห้ามควบคุมนะคะแสดงว่าคนนั้นอ่ะก็ต้องเป็นคนที่รักอิสระเหมือนกันถ้าเราไปคุม ไปจุกจิกจู้จี้ไปงอแงนะวิ่งหนีนะคนนี้จะวิ่งหนีนะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แต่หมอกำลังรู้สึกเห็นเหมือนว่าชาวธาตุลมนะคะเหมือนคุณอะไปชอบชาวราศีเมษนะคะหรือชาวธาตุไฟคนเนี้ยนะคะที่มันเชื่อมโยงในพลังงานนะจ๊ะเอาล่ะนะ ส่วนใครที่ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะธาตุลมก็คือคนที่สมัครสมาชิกช่องหมอแจนขอบคุณมากสำหรับใครที่สมัครสมาชิกนะหมอว่าชาวธาตุลมน่าจะยังไม่ได้สมัครสมาชิกสักคนละเพราะว่าเวลาหมอเอาคลิปวิดีโอที่เป็นแบบสมาชิกอ่ะไม่มีการดูเลยมีแต่ธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำอะไรเงี้ยที่ดูที่มีตัวเลขวิวขึ้นนะยอดวิวนะ ไม่เป็นไรค่ะเนาะชาวธาตุลมนะถ้าคุณไม่สมัครสมาชิกไม่เป็นไรนะคะก็ไม่กดข้ามโฆษณาก็ได้หมอแจนก็ขอบคุณมากๆนะคะส่วนครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมเราค่อยมาดูรายละเอียด แล้วก็มิถุนตุลกุม ปีหน้านะคะ ดวงเนื้อคู่หมอแจนทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูด้วยนะจ๊ะนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ